ฟันคอ นี่เป็นไงทุกคนตอนนี้สิบสามตัวแล้วนะครับ หวนยังไงเล่าตาหงายเงิบนะครับเป็นไงทุกคนโอเคเหลือไททันอีกสองตัวเท่านั้นเองครับ ไป เราก็ฝึกนะฝึกฝึกโหนตัวเองนะทุกคนนะแมปนี้จะง่ายหน่อยนะทุกคน มา ฟัน โอเค นี่เรียบร้อยครับทุกคนนะครับผม mission complete เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีสวัสดีครับอยู่ในช่อง GReeNZone ครับเจอกับลุงไก่อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็นะครับทุกคนจริงๆแล้วก่อนนะทุกคนอันนี้ครับเป็นเกม Attack on Titan ทุกคนนะครับในส่วนของ Roblox นะโหแบบลุงไก่ได้ทำการ stream ไปแล้วนะทุกคนนะโหแบบมันมากแต่ตอนแรกก็บอกตรงว่าเล่นไม่เป็นเลยนะครับผมแล้วตอนนี้นะลุงไก่ได้ศึกษาแล้วนะคนเข้าไปดูในตรงนี้ครับผมนะครับเราจะเข้าไปดูเกม Attack on Titan นะครับ Revolution นะครับผมว่ามีวิธีการเล่นยังไง เข้ามาหน้าแรกทุกคนก็จะมีในส่วนของ Play Customer Add Zone Code อะไรพวกต่างพวกนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเข้าเลือกกันได้นะจ๊ะการ setting ทุกคนเข้ามาดูการ setting ก่อนนะครับนี่ทุกคนนะมีการเรื่องของเงาเรื่องของคาเมล่าจะได้เราปรับแต่งเอานะครับแต่ผมบอกตรงว่าอย่าไปปรับแต่งมันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมันจะรวนนะทุกคนนะโอเค นะครับเข้าไปที่ Play ก่อนครับผมเราจะสอนการเล่นนะครับผมปะ เราเข้าไปดูนะครับผมในล็อบบี้แล้วเข้ามานะครับ นี่มันมากคนบนเล่นแล้วนะบอกว่าเริ่มสนุกแล้วตอนแรกเล่นไม่เป็นนะครับผมตอนนี้เล่นเล่นเป็นแล้วนะจ๊ะเข้าไปดูนะครับ นี่ครับผมหน้าหน้าก็จะเป็นแบบแนวประมาณนี้ gear up ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าเล่นหรืออะไรเงี้ยการเข้าเล่นนะทุกคนดูนะนี่เขาจะมีในส่วนของแบบงาน create ห้องเองนะครับผมและเลือกห้องนะครับ ตามที่เรานะแต่ว่าในโหมดแรกๆเนี่ยจะเป็นเรื่องในส่วนของ easy ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วอีกอีกโหมดหนึ่งก็คือเรื่องของการจอยนะครับผมคือการจอยก็คือการเข้าไปแชร์กับเพื่อนๆนะครับผมที่เราที่เขาจะเข้าไปเล่นนะ ลุงไก่แนะนำเลยอันดับแรกเลยนะระหว่างเลเวลหนึ่งนะครับผมไม่ถึงเลเวลห้าเนี่ยเข้าไปจอยก่อนนะครับไปจอยกับเพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อจะเก็บอะไรรู้ไหมทุกคนอันนี้เก็บทองบนนี้นะครับผมเพื่ออะไรจะไปอาการอัปเกรดนะครับผมในส่วนอุปกรณ์ของนะครับผมก็นะครับผมในหน้าแรกนะในส่วนหน้าที่สองเรื่องของ quest นะครับผมในการทำ quest นะครับของแต่ละครั้งก็จะมีเรื่องของ ผมเราก็จะกดเข้าไปเคลมเลยนะครับผมจะให้อะไร อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะเนี่ยเข้าแบบเคลมฟับอ่าได้ละ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนี่ก็คือในแต่ละครั้งเราจะมีเขาจะมีให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะ เนี่ยทุกคนเคลมแล้วเราก็เก็บเนี่ยนะครับ อ่ะ นะครับผมในส่วนของ quest เห็นไหมมันจะมีให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวพอเราเล่นคล่องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันมันจริงๆนะครับผมอ่ะต่อไปในส่วนของ equipment equipment คืออะไรการอัปเกรดของอุปกรณ์อันนี้ก่อนอันดับแรกการอัปเกรดนะครับ equipment คือการอัปเกรดทุกคนนะครับเราเริ่มอัปเกรด อันแรกมันจะเริ่มห้าร้อยแต่ลุงไก่อัพไปบ้างแล้วนะครับผมให้อัพทั้งหมดนะครับผมประมาณ ไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันแล้วเริ่มไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ในส่วนของลุงไก่ไม่แน่ใจว่าเป็น speed หรือเปล่านะอันนั้นเขาไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะอันที่สองก็คือเรื่องของดาบนี่ทุกคนนะครับ blade นะครับผมเนี่ยครับผม อันที่สามทุกคนดูเอาทาศึกษาเอานะจ๊ะว่าอะไรแต่ละก็คือแนะนำให้อัพทีละนิดทีละนิดทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆนะครับผมคือตอนเนี้ย ลุงไก่อัพไปบ้างแล้วล่ะนะครับผมอ่ะแล้วเอาส่วนที่สองเราดูด้านบนก่อน skill นะครับผมนี่ skill นะครับ เขาให้อัพส่วนใหญ่ให้อัพ damage ตรงนี้นี่นี่ทุกคนนี่อันนี้นะให้อัพเป็น damage นะส่วนใหญ่ให้เน้นเน้นที่ damage ก่อนนะครับผมอันล่างคือดามอ่าเซอร์ skin แฝงลุงไก่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเลยนะทุกคนนะนะครับผมเราไก่ก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันโอเคเรารู้คร่าวๆแล้วเราเริ่มต้นการอัปเกรดตรงนี้ก่อนอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนให้ได้ประมาณสักเลเวลสามเนี่ยมันจะโหดมากๆเลยทุกคนนะครับอันนี้เลเวลสองไก่รับอัพเลยนะเพราะตอนนี้ลุงไก่เก็บไปที่หมื่นนะหมื่นสี่แล้วนะครับอัพละหนึ่งนะครับผมอัพไปช่องละ เลเวลสามก่อนนะครับนี่ครับผมอัพไป แล้วไปดูความโหดมันนะครับผมอ่ะ อัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับนี่นี่ นี่ครับผมอัพเลเวลสามแล้ว โอเค อ่ะให้เลเวลสามก่อนนะทุกคนนะทุกอย่างเลเวลสามหมดเข้ามาอัพ skill ทุกคนนะครับผมอาจจะเน้นที่ damage ก่อนอันดับแรกให้เน้นที่ damage ก่อนทุกคน นะนะครับผมมันจะเริ่มความแรงให้เรานะเจ๊ะ อันนี้คือ health เหมือนประมาณว่าความอึดความถึกนะทุกคน เนี่ยอัพไปอย่างไปอย่างละหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ยอย่าอัพไปอย่างละหนึ่งก่อน อ่าไม่พอตังโอเคไม่เป็นไรครับ โอเคแล้วก็ inventory เรื่องของการสนใจ search ชื่อเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม regiment อันนี้ไก่ของโค้งนึงไก่ไม่รู้อันนี้ market นะครับ market ก็คือการซื้อของนั่นแหละนะครับผมในทุกในทุกเกมของ Roblox ก็จะมีในส่วนของให้ซื้อนะซื้อโดยโดยทองโดย Robux แล้วก็โดยโดยเพชรตัวนี้เขาเรียกเพชรหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับผมเองอ่ะอ่าตอนนี้น้องไก่มีอยู่ หนึ่งพัน นะเดี๋ยวเราค่อยซื้อกันนะครับผมแล้วก็มีการซื้อดาบด้วยนะครับผมอันนี้ขออนุญาตซื้อดาบได้ไหม นะขออนุญาตซื้อดาบนิดหนึ่งเพราะว่าลุงไก่อยากจะเล่นดาบก่อนฟบซื้อก่อนกด yes ใช้ gem ในการซื้อได้ไหมได้แล้วนะครับทุกคนโอเค นะครับผมอ่ะ ranking น่าจะมีส่วนของเรื่องของ rank ระดับความความสามารถหรือเปล่านี่กันไม่แน่ใจหรือว่าเป็นคล้ายๆเป็นทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับในส่วนของ battle เนี่ยเวลาเล่นไปนานๆมันจะมีเรื่องของรางวัลให้ด้วยนะคนเห็นปะลุงไก่เล่นไป tier ห้า tier หก tier เจ็ดแล้วนะครับผมก็จะมีรางวัลให้แล้วก็อ่ะรับซะนะครับ โอเคมันมันเล่นไม่ยากครับทุกคนแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ยากคือการกระโดดแรกๆนะครับผมอ่ะเข้ามาที่ในส่วนของห้องกันก่อนนะจ๊ะ อันดับแรกเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองนะวิธีการเล่นนะครับเข้าไปที่ play ลุงไก่จะ create ก่อนนะ create ก่อนนะครับผมการเริ่มต้นสำหรับเด็กใหม่ๆนะให้เข้าไปที่ outskirt นะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ map นะ แนะนำให้เป็น outskirt ก่อนจะง่ายที่สุดนะครับเด็กๆนะจ๊ะ outskirt ครับผมแล้วก็ create เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นคนเดียวก่อนแล้วเราก็กด start ก่อนเลยนะครับไป เราเข้าไปจัดการไททันกันดีกว่าครับเราเป็นหน่วยพิทักษ์นะครับผมเดี๋ยวจะเหาะให้ดูนะครับทุกคนไปเดี๋ยวครับรอมา อันดับแรกเลยทุกคนมันจะเข้าในเมืองนี้อันนี้จะง่ายสำหรับ basic เลยนะวิธีการก็คือกด shift นะครับผมแต่แรกเดินก่อนนะครับมันจะเดินช้าทุกคนเห็นไหมนะถ้ากด shift ปั๊บเขาจะวิ่งอ่า นะครับผมทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนี่เนี่ยเนี่ยที่ที่ลุงไก่เป็นเมาส์ตรงเนี้ยนะครับผมเป็นเป็นตัวเมาส์เนี่ยมันก็คือการเล็งนะครับผมก็จะเล็งนะ กด E เข้าไปฟึบมันจะเล็งแล้วก็ยิงสลิงฟึบลูดฟึบอ่าปั๊บอ่าได้ได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับผมมันจะทำให้ทุกคนเร็วขึ้นอ่ะอย่างถ้าสมมติในกรณีถ้ายิงสลิงกด shift ทุกคนดูนะถ้าเรากด shift นะครับผม มันจะฟุ้งนะมันจะมันจะพุ่งเห็นป่ะอ่ะตอนนี้เราเจอไททันแล้วนะครับผมเราจัดการไททันกันในส่วนของนะครับ stat ด้านล่างก็จะมีเรื่องของแก๊สเรื่องของดาบนะแล้วก็มีขีดค่าพลังนะครับผมแล้วก็จำนวนของของเอ่อเขาเรียก stack ของแก๊สนะครับผม เราเจอไททันนะทุกคนทั้งหมดเราจะต้องฆ่าไททันทั้งหมดยี่สิบตัวนะจ๊ะนี่ทุกคนดูนะ ถ้ามันจะเห็นเรานะทุกคนดูจะเห็นเมาส์มาตัวเองลุงไก่เทคนิคของลุงไก่ก็คือทำงานอย่างนี้กดเข้าไปที่ E แล้วเล็งไปที่ลูกตานะครับผมกดเฟิร์บกดยิงไปฟันกดเมาส์ซ้ายครับผมแล้วก็ ฟันที่ฟันที่ตาก่อนเขาก็จะหันหลังอย่างนี้แล้วเราก็กดไปที่ท้ายทอยเขาแล้วก็ ฟันอีกทีหนึ่งทุกคนเห็นป่ะโอ้โหอย่างโหดกระโดดตบนะครับผมแล้วก็ในการหนีของไททันนะครับกด กด tab นะครับผมกด spacebar นะมันจะทำการดีดตัวเองแล้วด้วยด้วยด้วยไอพ่นน่ะนะกดยิง ฟัน นะครับผมมาแล้วหันหลังหันหลังกด E ที่ที่คอ ฟันครับผมเนี่ยครับผมนะโหดนะ ก็คือคนอื่นอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นนะแต่ลุงไก่บอกว่าลุงไก่ถนัดลุงไก่หมุนไม่เป็นน่ะ นะครับผมเนี่ยอ่ะเอาใหม่อีกตัวหนึ่ง นะครับผม ปึ๊บ ปั๊บ ลูกตาแล้วก็ดีดออกมามันเขาจะหันหลังให้เราแล้วก็เข้ากดที่ทอยอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็กดฟันที่ ท้ายทอยเลยเอ้า เอากดไม่ทัน เอาไปเอาไปกดไปที่ลูกตาครับเขาจะทำการ อ่ะเขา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 จะเจ็บตาทุกคนนี่อ่ะพอเขาหันหลังใช่ไหมกดไปที่ท้ายทอยเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะถึงตัวก็ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนี่นี่ทุกคนเห็นไหมดาบมันหมดทุกคนเห็นไหมจะเห็นช่องดาบไหมดาบมันหมดแล้วกด R ครับเขาจะทำการเปลี่ยนดาบให้ใหม่นะจ๊ะ ผมที่ลูกตาฟัน ฟันแล้วนะครับอ๋อโดนจับอันนี้คือโดนจับโอ้ไม่น่าเลยเออมันจะกินแล้วเออแกอย่ากินเถอะเลย โดนไททันกินทนอ่ะ มาเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับฟันเกาะที่ลูกตาการเล็งที่ลูกตานะทุกคนกดไปแล้วฟัน ฟันแล้วครับเขาจะหันหลังนะเขาคือเขาเจ็บตาแล้วเขาก็จะกดที่ให้ทอยอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ฟันนะครับตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมเห็นป่ะดาบมันก็จะลดไปเรื่อยๆทุกคนเห็นป่ะลดเด็กๆเห็นไหมนะครับ บางคนนะเขาสามารถที่จะหมุนได้เลยเด็กลูกๆนะฮะนะทุกคนเขาหมุนได้เลยแล้วฟันที่คอเลยแต่ว่าผมว่าผมบังคับไม่เป็นอ่ะ ยังบังคับไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เล่นมาเลเวลสิบแปดแล้วนะยังไม่ได้เรื่องเลยทุกคน ทุกคนเห็นม่วงๆไหมตอนนี้แก๊สมันเริ่มหมดอ่ะวิธีการเติมแก๊สนะฮะถ้าทุกคนดูนะ เราไปที่เมืองกันก่อนครับนะครับผมกดสลิง ไปนะครับไปเรื่อยๆครับหนีไปก่อนครับเพราะว่าแก๊สมันจะเริ่มหมดทุกคน เราไปเติมแก๊สก่อนครับ ไปครับมาที่เมืองเลยนะครับ แก๊สหมดโอเคตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแท้งเนี่ยใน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 เมืองหรือ map ต่างๆตรงกลางเมืองมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ทุกคนเห็นบ้างเนี้ย นะครับผมมันมีแก๊สนะครับผมแล้วก็ดาบนะครับให้เราเติมเราต้องเติมก่อนทุกคนกด R นะครับเขาจะเติมดาบกับเติมแก๊สเรามันมีทั้งหมดได้หนึ่ง map นั่นคือสิบครั้งนะครับผม อ่ะเต็มเลยนะกดไปใช้ไปแล้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ตามไปล่าฆ่าไททันกันต่อจ้ะ ฟันคอ นี่เป็นไงทุกคนตอนนี้สิบสามตัวแล้วนะครับ หวนยังไงเล่าตาหงายเงิบนะครับเป็นไงทุกคนโอเคเหลือไททันอีกสองตัวเท่านั้นเองครับ ไป เราก็ฝึกนะฝึกฝึกโหนตัวเองนะทุกคนนะ map นี้จะง่ายหน่อยนะทุกคน แต่ว่ามันง่ายมันมันเก็บ stack ดีอะ มา ฟัน โอเค นี่เรียบร้อยครับทุกคนนะครับผม mission complete เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของเวลาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของ damage detail เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ได้อะไรบ้างก็จะมีของรางวัลมี เอ เอส พี ทั้งหลายแหละแล้วก็โอเคตามนี้เลยนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ โอเคนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับยากไหมก็ไม่ยากนะแต่กว่าจะได้นะก็ตั้งนานนะลุงไก่ก็ต้องเล่นตั้งนานนะ <laughs> เป็นไงครับทุกคนนี่ครับผมก็โอเคนะก็คิดว่าคงไม่ยากนะครับผมนะครับเราก็เอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดนะอัปเกรดของต่างๆนะครับผมก็มามาเล่นกันนะสำหรับ Attack on Titan Revolution อันนี้นะครับน่าจะเป็นภาคสองของเขาแหละนะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงไก่ด้วยนะครับผมสำหรับวันเสาร์และอาทิตย์นะครับลุงไก่มี live stream นะครับมาเล่นด้วยกันนะจ๊ะหา map อะไรให้ลุงไก่เล่นบ้างนะจ๊ะหรือไม่ก็มาสอนลุงไก่ด้วยนะครับเข้าดู live stream นะตัวเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายเลย <laughs> จะไอจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่เด็กๆบ๊ายบายนะครับ